ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ผมไมค์คนแสวงหานะครับ คนเล่าเรื่อง คนเล่านิทาน คนเล่านิยายปรัมปรา นิยายพื้นบ้าน นิยายชาวป่า เรื่องอาถรรพ์ภัยต่างๆครับ สำหรับวันนี้ครับ เป็นเรื่องเสือสมิงกินพระธุดงค์ การเดินธุดงค์เป็นวรรคปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ แต่ไม่มีการบังคับ แล้วแต่ผู้ใดจะสมัครใจปฏิบัติ เป็นอุบายวิธีกำจัดกิเลสขัดเกลากิเลส ทำให้เกิดความมักน้อย ความสันโดษ ยิ่งไม่สะสม เพื่อให้เบาสบายไปมาสะดวกด้วยไม่มีภาระมาก เหมือนนกที่มีเพียงปีกก็บินได้ มิใช่เพื่อสะสม หรือเพื่อลาภสักการะและชื่อเสียง การทำเพื่อลาภสักการะเพื่อชื่อเสียงต้องอาบัติทุกข้อครับ แต่การออกธุดงค์นั้นก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ใช่บวชใหม่และจะเดินออกธุดงค์เดี่ยวได้เลย บ้างก็ว่าต้องมี5 พรรษาขึ้นไป ถึงจะเดินออกธุดงค์ได้ เพราะการเดินธุดงค์ในป่านั้น บางครั้งต้องเจอกับอะไรมากมาย ทั้งสัตว์ป่าไข้ป่า แม้กระทั่งพวกโจร สมัยเกือบ100 ปีผ่านมา ในป่าจะได้ข่าวพระธุดงค์ถูกเสือกัดตาย ถูกสัตว์ทำร้ายฆ่าตาย บางลูกหลงป่าอดอาหารตาย บางลูกเป็นไข้ป่าตาย เยอะไปหมด ถ้าไม่มีวิชาหรือการเตรียมพร้อมที่ดี ส่วนมากจะเสียชีวิตในขณะเดินธุดงค์ พระอาจารย์สอน พระหนุ่มอายุ 35 ปี 15 พรรษา พระหนุ่มผู้เป็นศิษย์ของหลวงพ่อจำปา ผู้มีอภิญญาเหมือนพระอรหันต์ ชอบเดินธุดงค์เป็นวักปฏิบัติ ได้เข้ามากราบลาหลวงพ่อจำปา เมื่อออกพรรษาได้1 เดือน หลวงพ่อจำปาเลยถามไปว่า คราวนี้จะไปไหนละสอน พระสอนบอกกับหลวงพ่อว่า คราวนี้จะขึ้นไปแถบพม่าแล้วตัดขึ้นไปทาง12 ปันนาครับหลวงพ่อ หลวงพ่อถามจะไปนานแค่ไหนล่ะสอน คงกลับมาก่อนเข้าพรรษาครับ แล้วจะไปเมื่อไหร่ พระสอนก็บอกว่าคงอีก3 วันข้างหน้าครับ หลวงพ่อจำปาบอกสอนว่าไปคราวนี้จะมีมารผจญ จะทำอะไรให้คิดให้ดี นึกถึงพระพุทธคุณเอาไว้ เอาศีลเป็นเครื่องเกาะกำบังกายแล้วเจ้าจะปลอดภัย จำคาถาต่างๆที่หลวงพ่อได้สอนได้ไหมสอน มันท่องให้ขึ้นใจมันจะช่วยเจ้าได้ จงเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วพระสอนก็ก้มกราบลาหลวงพ่อ อีก3 วันต่อมา พระสอนก็ออกเดินทางจากวัดโดยมุ่งหน้าไปยังที่ทองผาภูมิ และตัดเข้าจังหวัดตากตรงรอยต่อระหว่างอำเภอนั้น เพราะเคยเดินทางมาก่อน แล้วค่อยๆเดินทางเข้าประเทศพม่าต่อไป เดินทางผ่านหมู่บ้านกะเหรี่ยงไปเรื่อย พระสอนแบกกลดตามทางที่ชาวบ้านใช้เดินเท้าเวลาไปมาหาสู่กัน พอเริ่มจะเข้าประเทศพม่า ก็เริ่มห่างไกลจากผู้คนไปเรื่อย การเดินทางก็ลำบากขึ้น คืนนั้นพระสอนได้ปักกลดตรงระหว่างเส้นทางรอยต่อประเทศไทยกับประเทศพม่า ตอนกลางคืนก็ได้ออกมาเดินจงกรมตามปกติ พอเริ่มดึกก็เข้ากลับไปเจริญภาวนาในกลด ระหว่างที่เจริญภาวนาอยู่นั้น ก็มีเสียงกิ่งไม้หักร่วงลงมาหน้ากลด พระสอนไม่ได้ตกใจอะไร ยังคงนั่งอยู่ในสมาธิต่อไป แล้วก็มีเสียงดังออกมาว่า พระหนุ่ม เจ้ามาปักกลดในที่ของข้า จงออกไปเดี๋ยวนี้ พระสอนลืมตาขึ้นมาก็เห็นสัมภเวสีตนหนึ่ง ยืนล่างสูงใหญ่เท่ากับต้นไม้ มันพยายามจะเอามือมาคว้ากลด แต่ก็ต้องหดมือกลับไปเมื่อถึงกลด พระสอนบอกว่าเราจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เจ้าจงไปที่ชอบที่ชอบเถอะ อย่ามาเบียดเบียนกันเลย ทำแบบนี้มันบาปหนักนะ สัมภเวสีตนนั้นไม่ฟัง พยายามจะเข้ามาใกล้กลดให้ได้ แต่มันก็ได้แค่อยู่ห่างๆ จนพระสอนแผ่เมตตาออกไป เจ้าสัมภเวสีก็ยังไม่ยอมลดละ พระสอนบอกว่าถ้ายังมารบกวนอาตมาอีก คงต้องใช้วิธีรุนแรงไล่ให้ไปไกลๆนะ สัมภเวสีตนนั้นยังไม่ยอม มันหันไปหักกิ่งไม้และโยนมาเพื่อจะให้ถูกกลดของพระสอน แต่เมื่อกิ่งไม้ลอยมา ก็เหมือนมีลมพัดให้กิ่งไม้ลอยออกไปไม่ให้ถูกกลด พระสอนเริ่มสวดมนต์ที่พระอาจารย์ได้สอนมา พอเริ่มสวดมนต์เจ้าสัมภเวสีก็หวีดร้องขึ้นมาทันทีและก็เงียบหายไป พระสอนก็เข้าเจริญภาวนาต่อจนเช้า ก็เก็บกลดและทำภารกิจส่วนตัวเสร็จก็ออกเดินทางต่อ แต่ระหว่างนั้นก็มีชาวบ้านเห็นก็นิมนต์บอกให้พระสอนน่ะหลวงพี่อยู่ที่หมู่บ้านนี้สัก 2-3 วันเถอะ เพราะนานๆน่ะจะมีพระผ่านมาทางนี้สักทีให้พวกชาวบ้านได้ทำบุญกันบ้าง พระสอนก็รับนิมนต์พวกชาวบ้านพวกนั้น จากนั้นชาวบ้านพวกนั้นก็พาพระสอนไปยังหมู่บ้าน พอถึงหมู่บ้านก็รีบแจ้งชาวบ้านว่ามีพระธุดงค์มาพักที่หมู่บ้านแล้วนะ พวกชาวบ้านรู้ก็รีบมากันใหญ่เลย แล้วก็เห็นพระสอนกำลังนั่งสนทนาธรรมกับพวกที่มาก่อน ทุกคนนิมนต์ให้พระสอนพักอยู่ในหมู่บ้าน แต่พระสอนปฏิเสธไป บอกว่าจะปักกลดอยู่นอกหมู่บ้านแล้วเช้าๆจะเข้ามารับบาตร แล้วพระสอนก็เดินออกมาจากหมู่บ้านและหาที่ปักกลด เมื่อได้ทีแล้วก็จัดการปัดกวาด พวกชาวบ้านก็ช่วยที่เดินตามมาก็ช่วยกันปัดกวาดบริเวณนั้นให้เรียบร้อยแล้วก็จัดการเมื่อจัดการเรียบร้อยแล้วชาวบ้านก็ขอตัวกลับ พระสอนจัดการทำภารกิจส่วนตัวเสร็จก็เดินจงกรมภาวนาต่อไปจนเช้าก็เดินออกไปรับบาตรในหมู่บ้าน เมื่อรับบาตรเสร็จฉันในหมู่บ้านเสร็จก็ให้ศีลให้พรกับพวกชาวบ้าน พระสอนพักอยู่ในหมู่บ้านนั้นเป็นเวลา3 วัน เดินธุดงค์ต่อ พวกชาวบ้านพอรู้ก็ถามว่าหลวงพี่จะเดินทางไปทางไหนต่อครับ พระสอนบอกว่าอาตมาจะเดินทางขึ้นไปทาง12ปันนา พวกชาวบ้านพอได้ยินก็ตกใจและพูดว่าหลวงพี่ยังไปทางนั้นเลยครับ ไปทางอื่นเถอะ เส้นทางเส้นนั้นมันอันตรายอย่าไปเลย พระสอนเลยถามว่าเส้นทางเส้นนั้นมีอะไรหรือมีโจรป่าหรือทหารป่าอยู่แถวนั้นหรือพวกชาวบ้านบอกว่า เส้นทางเส้นนั้นน่ะมีเสือใหญ่อาละวาดอยู่ บ้างก็ว่าเป็นเสือสมิงเคยมีคนเดินทางไปซื้อของใช้เส้นทางเส้นนั้นโดนมันจับกินไปก็หลายคนพระธุดงค์ก็เคยถูกมันฆ่าตายจับกินไปหลายคน ที่เดินผ่านทางเส้นนั้นไม่มีใครได้กลับมาสักคนเดียว พระสอนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเรามีธรรมะคอยคุ้มครองอยู่เราตั้งใจแล้วว่าจะเดินทางไปยัง12ปันนา เมื่อกำหนดที่จะออกเดินทางจากหมู่บ้านแล้วเช้าวันต่อมาพระสอนก็ออกเดินทางต่อไปโดยมีพวกชาวบ้านเดินมาส่งจนพ้นเขตหมู่บ้านพวกชาวบ้านก็ลากลับ พระสอนก็ออกเดินธุดงค์ต่อไปพระสอนเดินธุดงค์ไปจนเย็นก็มองหาที่จะปักกลดและจัดแจงปักกลดทำธุระส่วนตัวเสร็จเมื่อนั้นก็กลับมาเดินจงกรมหน้าบริเวณกลด แล้วพอดึกก็เข้าไปเจริญภาวนาต่อในกลด คืนนั้นระหว่างที่พระสอนกำลังนั่งสมาธิอยู่นั้น ก็มีเสียงเสียงหนึ่งเรียกอยู่หน้ากลดหลวงพี่หลวงพี่ ช่วยผมหน่อยผมถูกงูกัดหลวงพี่หลวงพี่ช่วยผมด้วย พระสอนลืมตาขึ้นมามองออกไปก็เห็นชายคนหนึ่งมันนั่งห่างออกจากกลดไปเกือบ10 เมตรพระสอนบอกว่าเข้ามาใกล้ๆสิมีอะไรก็เข้ามาใกล้ๆเข้ามาให้อาตมาเห็นหน่อยชายคนดังกล่าวยังร้องเรียกอยู่อย่างนั้นแต่ไม่เข้ามาใกล้กลดพระสอน พระสอนสังเกตเห็นว่าคนผู้นี้ไม่เข้าใกล้เขตอาคมหรือเข้าใกล้เขตอาคมไม่ได้ พระสอนรับรู้โดยญาณฤทธิ์ว่าคนที่เรียกอยู่หน้ากลดไม่ใช่คนแน่นอน จึงร้องบอกไปว่า เจ้าจงไปซะเถอะเรารู้แล้วว่าเจ้าเป็นใครมันบาปนะมารบกวนพระผู้ถือศีลบำเพ็ญเพียรจงกลับไปซะ เจ้าคนที่อยู่ข้างนอกพูดออกมาว่าเก่งนักหรือไอ้พระหนุ่มข้าจะดูซิว่าเจ้าแน่แค่ไหน แล้วก็แปลงกายแปลงร่างเป็นเสือใหญ่พยายามจะเข้ามาในกฎให้ได้ แต่ก็ไม่สามารถเข้ามาได้พระสอนสวดมนต์แผ่เมตตาไปเจ้าเสือตัวนั้นก็ยังคงเดินวนเวียนอยู่ตรงนั้น แต่สักพักมันก็หายไป และก็มีเสียงดังออกมาจากแนวป่าว่าข้าจะคอยตามกินเจ้าตลอดทางดูซิเจ้าจะรอดไหม พระสอนไม่ได้สนใจคำสอนคำพูดของเจ้าตัวคนนั้นยังคงเข้าสมาธิภาวนาต่อ รุ่งเช้าพระสอนก็เก็บกฎและออกเดินธุดงค์ต่อไป ระหว่างทางก็มีชาวบ้านที่เห็นว่ามีพระธุดงค์เดินมาก็รีบนำอาหารมาถวายเมื่อรับอาหารแล้วฉันเสร็จแล้วก็ออกเดินธุดงค์ต่อไป แต่ก็เหมือนว่ามีตัวอะไรคอยเดินตามตลอดเวลา พระสอนไม่ได้สนใจอะไรยังคงมุ่งหน้าเดินต่อไปจนเวลาเย็นก็หาที่ปักกลดลงทันทีเมื่อได้ที่เรียบร้อยพระสอนก็ปักกลดและปฏิบัติกิจของสงฆ์เหมือนเดิมและก็กลับมาเดินจงกรมหน้ากลด เมื่อเวลาค่ำก็เข้าไปยังกลดเพื่อเจริญภาวนานั่งสมาธิต่อ แต่คืนนี้สิ่งที่แปลกไปคือเสียงจักจั่นเสียงแมลงเล็กๆที่เคยส่งเสียงกลับเงียบไป พระสอนไม่ได้สนใจอะไร ยังคงยึดมั่นในคำสอนของพระศาสดา ยังคงสวดมนต์นั่งสมาธิต่อไป จนดึกก็มีเสียงผู้หญิงมาร้องเรียกหน้ากฏ หลวงพี่ หลวงพี่ ออกมาคุยกับหนูหน่อย ออกมาหาหนูหน่อย หนูหลงป่ามา มาช่วยหนูหน่อย หลวงพี่ หลวงพี่ ออกมาช่วยหนูหน่อย พระสอนไม่ได้ดื่มตาขึ้นมาดู แต่รับรู้ด้วยญาณว่าสิ่งที่มาเรียกน่ะไม่ใช่คนแน่นอน หญิงสาวที่มาเรียก ก็เลยจัดการรีบถอดเสื้อผ้าจนหมด แล้วร้องเรียกว่า หลวงพี่ หลวงพี่ที่อยู่ในกฎน่ะ ออกมาเถอะ ออกมาเถอะ ออกมาหาหนูหน่อย พระสอนบอกว่ากลับไปซะเถอะ อย่าทำแบบนี้ แค่นี้เจ้าก็ชดใช้กรรมไม่ไหวแล้ว รีบกลับไปซะ หญิงสาวยังคงเรียกพระสอนอยู่อย่างนั้น จนพระสอนต้องสวดบทสวดไล่สิ่งชั่วร้าย ที่หลวงพ่อได้สอนไว้ พอได้ยินบทสวด หญิงสาวที่มาร้องเรียกพระสอนก็กลายร่างเป็นเสือตัวเดิม พร้อมพูดขึ้นว่า ข้าจะดูสิ เอ็งจะแน่แค่ไหน จะผ่านป่าแห่งนี้ได้ไหม มันส่งเสียงเข้ามา และข้าจะคอยดู พร้อมกับคำรามลั่น และกระโจนกลับไปเข้าในป่า พระสอนลืมตาขึ้นมาพร้อมบอกว่า บาปกรรมที่เจ้าได้ทำไว้ชาตินี้ ยากเหลือเกินที่จะเยียวยา พอรุ่งเช้า พระสอนก็เก็บกฎสะพายบาตรเดินธุดงค์ต่อไป พอถึงหมู่บ้านก็มีคนนำอาหารมาถวายและนิมนต์ให้ฉันอาหารที่นั่น เพราะอยากจะฟังเทศน์ด้วย พระสอนก็เลยไม่ขัดศรัทธา รับนิมนต์และฉันอาหารตรงนั้น ชาวบ้านได้ถามพระสอนว่าเดินทางมาจากทางไหน พระสอนก็บอกว่าเดินทางมาจากทางนี้นี่แหละ ชาวบ้านได้ฟังก็ตกใจบอก หลวงพี่ผ่านมาได้ยังไงเส้นทางเส้นนี้ ไม่มีใครใช้สัญจรมานานแล้วนะ เพราะเสือดุเหลือเกิน เสือสมิงมันจับพระธุดงค์จับคนที่เดินทางผ่านเส้นนี้ไปกินเป็น10 คนแล้วนะ พระสอนไม่ได้พูดอะไร ได้แค่อมยิ้ม และก็ให้ศีลให้พรพวกชาวบ้าน จากนั้นก็เดินธุดงค์ต่อ พระสอนเดินมาถึงชายป่าแห่งหนึ่ง ก็อธิษฐานจิตปักกฎลงตรงนั้น แต่ขณะนั้นเอง ก็มีพระชรารูปหนึ่งเดินออกมาจากป่าที่พระสอนเดินมาและพูดขึ้นว่า กระผมขอปักกฎข้างๆหลวงพี่ด้วยนะครับ พระสอนบอกเชิญเลยครับหลวงตา แล้วพระชรารูปนั้นก็ปักกฎห่างออกจากพระสอนไปเกือบ20 เมตร เมื่อจัดการปักกฎเสร็จ พระสอนก็ไม่ลืมสวดมนต์ท่องคาถาที่หลวงพ่อได้สอนมา แล้วก็เดินจงกรม พระชรารูปนั้นทำท่าเหมือนจะเดินมาทางพระสอน แต่ก็เดินได้มาแค่ขอบเขตที่พระสอนได้สวดมนต์เป่าป้องกันสิ่งชั่วร้ายไว้ ไม่สามารถเข้ามาใกล้ตัวพระสอนได้ เมื่อเดินจงกรมเสร็จก็ต่างคนต่างเข้าไปในกฎระหว่างนั้นเอง พระสอนเริ่มนั่งสมาธิ พระชราก็เหมือนอยากจะออกมาหาพระสอนโดยพูดขึ้นว่าหลวงพี่ออกมาคุยกันหน่อยเถอะ พระสอนซึ่งรู้แล้วว่าพระชรารูปนี้เป็นอะไร จึงบอกไปว่าหลวงตาหยุดเถอะ อวิชชาที่หลวงตาได้เรียนมาน่ะมันไม่ได้ทำให้หลวงตาบรรลุธรรมหรอก พระชราเลยพูดออกไปว่าเก่งนักเลยไอ้พระหนุ่มข้าอยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ็งแน่สักแค่ไหน ไหนๆก็รู้ว่าข้าเป็นอะไรแล้วก็มาเป็นอาหารของข้าซะเถอะ ว่าแล้วพระชรารูปนั้นก็กลายร่างเป็นเสือ กระโจนไปยังกลดของพระสอนแต่มันก็กระเด็นออกมา พระสอนพยายามบอกให้หยุดการกระทำนี้แต่เหมือนเสือตัวนั้น ยังคงไม่ยอมลดละพยายามจะเข้าไปในกลดให้ได้ พระสอนท่องมนต์และเคาะพื้นไป3 ทีทำให้เสือตัวนั้นเหมือนมีไม้มาฟาดมันร้องด้วยความเจ็บปวดร้องเสียงดังโฮก มันยิ่งโกรธแค้นพระสอนมากขึ้นคราวนี้มันพยายามจะกระโดดอย่างเต็มที่เพื่อจะเข้าหาพระสอนให้ได้ แต่ก็ติดแค่เขตที่พระสอนเป่ามนต์ไว้ พระสอนเห็นแบบนั้นก็คิดว่าสมิงต้นนี้เกินที่จะเยียวยาจึงท่องบทสวด ยานยักษ์ไม่นาน ก็มียักษ์ตัวใหญ่ถือกระบองออกมาจากพื้นดินเจ้าเสือเห็นก็ตกใจพยายามจะกระโจนหนีแต่ก็ไม่ทันถูกเจ้ายักษ์ตัวนั้นจับไว้และจับฟาดด้วยกระบองจนเจ้าเสือตัวนั้นแน่นิ่งไป เมื่อเจ้าเสือสิ้นฤทธิ์ไปแล้วก็กลายร่างกลับเป็นพระชราเหมือนเดิมนอนหายใจรวยริน พระสอนพูดออกมาว่า ท่านหลงผิดไปหลงไหลในอวิชชาจนถลำลึกเกินที่จะแก้ไข เราได้ทำลายวิชาสมิงท่านแล้วต่อไปนี้ท่านจงหมั่นรักษาศีลภาวนาเถิด พระชราลุกขึ้นนั่งและพนมมือและกลับไปยังกฎของตัวเอง เช้าพระสอนก็เก็บกฎของตัวเองและทำภารกิจส่วนตัวเสร็จก็เดินไปยังกฎของพระชราที่ยังไม่ได้เก็บแต่ก็เห็นสภาพพระชรานอนตายสภาพตัวแห้งหนังติดกระดูกเหมือนกับว่าได้ตายมานานนับเดือนแล้ว พระสอนได้สวดมนต์ให้กับศพของพระชรานั้น และก็ออกเดินธุดงค์ต่อไป ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ